กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนางสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะไปหางัวบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง สาวนางไปหางัวสองมื้อแล้วยังบ่เห็นอยู่ จักสิไปอยู่ทางใดพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็เลยสิได้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สาวนางไปสองมื้อนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่เห็น ยังบ่เห็นอยู่งัวหั่น สาวนางก็เลยอันนั้น ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ว่าสาวนางสิหามื้อนี้เห็นบ่หรือบ่เห็น สาวนางเมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปก็ไปก็มายังบ่เห็นอยู่งัวหั่น สาวนางก็เลยสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อยู่แจใดแหละ สาวนางก็บ่ฮู้คือกัน สาวนางไปจนเมื่อยเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง หากยังบ่เห็นงัวหั่น สาวนางก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ว่าสาวนางสิเห็นงัวบ่หรือบ่เห็นมื้อนี้ สาวนางก็ยังบ่ฮู้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปซั่นแล้วก็ไปหางัวนำสาวนาง ไปชมไปติดตามนำสาวนางเลยพ่อแม่พี่น้อง สาวนางไปหางัวว่าสิเห็นบ่หรือบ่เห็นมื้อนี้ค่ะ พาพี่พาน้องไปหางัวนำกัน แดดบ่แดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนางก็ได้ มีแต่ดงมีแต่ป่าที่นี่ ทางหน้านั้นเขาก็เฮ็ดสวนอ้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ข้างหัวเฮือนของสาวนาง <laughs> สาวนางสิเห็นบ่เห็นแหละ สาวนางไปหลายรอบเลย ยังบ่พ้อ จักสิไปอยู่แจใดแล้วพ่อแม่พี่น้อง งัวสองโตสามโตนั่นก็ได้ เป็นจั่งใดจั่งบ่มาเฮือนมาซาน โอ้ย สาวนางก็ได้ สามโตแล้ว ทันทีมันก็ส่ำเป็นหมู่แล้ว มันก็พอสิออกมาท่งไฮ่ท่งนาก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง นางก็ไปเลาะเบิดท่งไฮ่ท่งนาก็ได้ บ่เห็น โอ้ เป็นสวนอ้อยสวนหยังเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> อยู่ทางข้างหลังบ้านของสาวนาง ไกลเติบแล้วพ่อแม่พี่น้อง นางย่างมาไกลเติบแล้วอันนี้ กะปลูกอ้อยนี่ สวนอ้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เสียงลมโบดโบด ในท่งไฮ่ท่งนาก็บ่มี โอ้ย ไปอยู่แจใดเด้พ่อแม่พี่น้อง นางก็ได้ ไปหากะไปกะมายังบ่พ้อ สิไปพ้ออยู่ไสอีกแหละ เซาเมื่อย ไปใหม่ แขกน้อยเพิ่นมาแต่โรงเรียนแล้ว สาวนางก็ไปใหม่อีก ว่ามันสิพ้อบ่หรือบ่พ้อ สาวนางย่างมันก็สิสั่นแน่พ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็คือสิบ่ได้ถ่ายยาวให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก เพราะว่าสาวนางย่างมันก็เนาะ มันก็สิสั่นแน่ สาวนางก็สิปิดกล้องไว้แล้วก็สิย่างไปพ่อแม่พี่น้อง เป็นป่าไปซี่แหละ ยังบ่ฮอดท่งนาพ่อแม่พี่น้อง สาวนางสิลงไปเบิ่งท่งนาอีก มาฮอดท่งนาแล้วพ่อแม่พี่น้อง มีแต่งัวเขาแท้ สาวนางสิเห็นงัวอยู่บ่ งัวสองมื้อเลย <laughs> มีแต่งัวแต่ควาย ทั้งแดดทั้งลมพ่อแม่พี่น้อง มีแต่งัวเขา งัวสาวนางไปอยู่แจใดเด้ งัวเขาอีกบ่นี่ก็ได้ นางสิเบิ่งนำหมู่นี่แหละ คือบ่มีซ้ำพ่อแม่พี่น้อง คือบ่มีงัวสาวนาง เออ หั้นเด้ เด้ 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 สาวนางเห็นแล้ว หั้นเด้ หั้นเด้ เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สามโตยืนอยู่แน่นะ โอ้ ซุมเจ้ามาอยู่ไส ข้อยไปหาซุมเจ้าบ่เห็น สาวนางเห็นแล้ว สามโตพากันยืนอยู่ฮะ แม่กับลูก มานำหมู่นี่พ่อแม่พี่น้อง แต่วานนี่แหละสาวนางมาหา ยังดีนี่ฮะ สาวนางมาลัดไว้ แบบมาลัดก่อน 12 โมง 11 โมง 12 โมงพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็เลยลงมาลัดเพิ่น วานนี่หาจนเมื่อย ป้า สาวนางก็ย่านมันเสียนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง งัวก็ได้ ถ้าเฮาบ่เห็นแล้วก็ได้ เด้ลูกมันสองโต พ่อแม่ยังบ่ลงมาอยู่ เห็นสาวนางอยู่นี่แล้วยังบ่ลงมาแล้วแม่ก็ได้ ไปนำหมู่งัวนี่ จักแม่นหมู่งัวไผ เออ มันเคยไปนำหมู่นี่พ่อแม่พี่น้อง งัวสาวนางค่ะ สาวนางก็บ่ฮู้ว่างัวหมู่นี่เป็นงัวไผ งัวสาวนางมักไปนำ วานนี่ก็นอนจักนอนไส สาวนางก็บ่ฮู้ ไปหาบ่เห็น โอ้ ยังกินหญ้าเสย เห็นผู้เจ้าอยู่นี่แล้วก็ได้ ไปนำหมู่งัวตัวนี้เนาะ ประมาณ 11 โมงแล้วเพิ่นสิมาโลดพ่อแม่พี่น้อง งัว 11 12 โมง สาวนางไปหาก็ประมาณบ่ายโมง 2 โมงแล้วมันบ่เห็น ไปวานนี่หาจนค่ำบ่เห็น เช้านี้สาวนางก็ไปลัดตอนเช้าก็บ่เห็น มาบัดนี้พัดเห็นแล้ว นี่ สามโตนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ ไปหาบ่ได้เห็น จักไปทางใด เฮ้ย สิพาลูกเมือกะบ่ได้ เฮ้ย สาวนางกะย่านมันเสียแหละ เฮ้ย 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 ไปพาลูกเมือ นางสิมาผูกเอาเฟืองให้กินพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย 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 มีแต่โตแม่ สามโต ลูกเพิ่นสองโต นี่กะโตแม่เบิดพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้ยังบ่ได้ ปีนี้เพิ่นหากะส่ำ เฮ้ย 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 สาวนางย่านมันเสียแหละ สาวนางไปหาบ่เห็นแบบ เฮ้ย เฮ้ย แบบนอนดงนอนป่า ย่านข้างสวนอ้อยสวนมันเขาพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย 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 สาวนางบ่เห็นงัวก็ โอ้ย อุกอั่งเด้ ไปพาลูกเมือ อุกย่านแบบว่าย่านมันเข้าสวนอ้อยสวนมันเขาเจ้าละ ย่านเขาเจ้าฟันเขาเจ้าหยังพ่อแม่พี่น้อง งัวก็ได้ บัดงัวยามปล่อย ปล่อยเบิดบ้านเบิดเมือง เฮ้ย เฮ้ย บ่มีไผผูก ปล่อยเบิด บ่มีไผผูกจักคนอยู่บ้านนี่ คันนอกจากแบบงัวเถิกละผูก คันงัวแม่แบบซี้ละปล่อยเบิด หากงัวคนอื่นหามาเห็นคู่มื้อ แต่งัวสาวนางเห็นมื้อนี้ คันสาวนางปล่อยอีกมื้ออื่นนี่ก็บ่เห็นโลดนะ เฮ้ย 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 หาจนเมื่อยวานนี่ก็ได้ สาวนางก็ได้ เฮ้ย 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 ไปพาลูกเมือ เฮ้ย เฮ้ย นางสิเมือเอาเฟืองเอาหยังให้กิน สาวนางก็เอาน้ำเกลือน้ำหยังให้กินคู่มื้อคู่มื้อ หากบ่ติดเฮือน จักเป็นแนวใด เฮ้ย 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 ปกติมันสิเมือเฮือนพ่อแม่พี่น้อง งัวสามโตมันมีหมู่เลย ตะกี้สาวนางคิดว่างัวโตเดียว เฮ้ย มันก็ไปนำหมู่ บัดนี้ลูกก็ได้แหละ ยังบ่เมือ บ่เมือก็แบบว่าแลงๆ สาวนางมาหาในท่งไฮ่ท่งนาก็เห็นก็ไคได้ นี่คือสาวนางไปหาวานนี่บ่เห็น เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนอนคืนหนึ่ง เฮ้ย สาวนางก็ไปหาอีกเช้านี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ย หาเช้านี่ก็บ่เห็น นางก็เมือ เมื่อยแล้วเมือ เมือสาวนางก็พักผ่อนแล้ว สาวนางก็ไปอีก มานี่แหละนี่ พอดีมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งก็เลยเห็นเลยพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย สาวนางเลาะเบิดพุ้น ไปเบิดละทีปนะ ย่างพุ้น ภาคสวนอ้อยไปพุ้น สาวนางไปฮะ ไกลแฮงพ่อแม่พี่น้อง หากบ่พ้อ เฮ้ย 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 บัดสิพ้อ ไปมาพ้อมานำหมู่งัวโตนี้ จักแม่นงัวไผ สาวนางก็บ่ฮู้ เฮ้ย เฮ้ย ไปเมือ เมือ เมือ เมือหากินเฟืองกินอันนั้นอยู่เฮือนเฮา เฮ้ย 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 เอาน้ำเกลือน้ำหยังให้กิน ก็ยังบ่อันนั้น ยังบ่ติดเฮือนอยู่ เฮ้ย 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 เพิ่นฮู้เด้ เพิ่นเห็นผู้เจ้า เพิ่นก็ยืนอยู่ในคันนา คันหนองสระเขา คันนาเขา เพิ่นฮู้แหละ เพิ่นเห็นผู้เจ้า ว่าผู้เจ้าต้องเอาเมือตะเว็น เฮ้ย เฮ้ย สาวนางเห็นแล้ว สาวนางเอาเมือตะเว็นโลด พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวนางเมื่อย คันสิปล่อยอีกก็ยังบ่เห็นอีกแล้ว บาดแลงนี่ เฮ้ย เมื่อยไปหาแต่วานนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย มื้อเช้านี่ก็ปัดไปอีกจนเพล หาบ่เห็นละเมือ ยันแขกน้อยเพิ่นเลิกโรงเรียน พอดีแขกน้อยเพิ่นก็เลิกโรงเรียนมา เฮ้ย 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 นางก็พอได้จอมไว้พ่อแม่พี่น้อง งัวแต่พุ้นแหละ เฮ้ย แต่ปันกันกับพ่อแขกน้อยพุ้นแหละ นางปันกันงัวโตเดียว สาวนางได้มาก็ได้ ได้มาโตเดียว มาแล้วก็แม่เพิ่นตาย อันนี้หั้นลูกของโตตายหั้น อันนี้หั้นเป็นแม่นี่ แม่เพิ่นแต่ละตาย ส่ำนี้แหละตอนแม่ตายหั้น งัวโตนี้หั้น แม่นี่หั้น ส่ำลูกเพิ่นโตนี้ สาวนางก็เลยจอมเอา ส่ำนี้แหละ บ่ใหญ่บ่น้อย ตอนแม่เพิ่นตายปะ เฮ้ย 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 ไปเมือ เมือ เฮ้ย นี่เพิ่นกะหากเป็นแม่ หากกะได้สองลูก ได้สองลูก อันนี้แหละงัวแม่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ปีนี้คือสิบ่ได้จักมานบ่มาน สาวนางกะว่าท้องเพิ่นก็คือบ่ใหญ่ เฮ้ย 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 แดด ลงทุ่งนาพัดทั้งแดดทั้งลม พ่อแม่พี่น้อง หากมื้อนี้มันอยากแดดมื้อนี้ เฮ้ย วานนี้หนาววาน เฮ้ย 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 นี่ลูกกกเพิ่นนี่ ตัวนี้ ตัวนี้อันได้ปีกายนี่ ปีแล้วนี่ ปีนี้ยังบ่ได้ เฮ้ย สาวนางก็ยังบุญ แต่ว่าตกมาก็เป็นตัวแม่เบิด เฮ้ย เฮ้ย เป็นตัวแม่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง กะคันใหญ่เบิดกะได้สามแม่ กะสิโอเคอยู่ เท่าแต่บ่มีบ่อนเลี้ยงนี่แหละ สาวนางก็ได้ กะสิยากบ่อนเลี้ยงอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีดินตัวเอง คุมื้อนี้ดินเพิ่น เพิ่นกะแบบซี้แหละนี่ เฮ็ดสวนอ้อยสวนมัน เฮ็ดไปเบิด ก็เลยบ่มีบ่อนเลี้ยงพ่อแม่พี่น้อง สิได้หอมแบบว่าซื้อเฟืองแล้วก็ได้ผูกเมี้ยนในเฮือนแหละ ต่อไปนี่ มันก็สิคือกันกับแบบประเทศไทยแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ไปเมือ เฮ้ย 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 สาวนางได้ผูกเชือกเอา คันบ่ผูกเชือกนี่ โอ้ย ไล่บ่ได้อยากเมือ เฮ้ย โอ้ย เกือบสาวนางปะแตกของเขือพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ มันหลุดโทรศัพท์จนบุบโลด เฮ้ย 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 สาวนางก็จอมไว้พอได้มีนำหมู่พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละชีวิต เฮ้ย เฮามีงัวมีหยังก็ดีกว่าบ่มี เฮ้ย เฮ้ย ไว้แบบเลี้ยงเอาลูกมันต่อไป สาวนางก็จะได้ผูกไว้อยู่ในเฮือนในซาน แบบซื้อเฟืองซื้อหยังมาไว้ให้มันกินพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปมันก็สิปล่อยบ่ได้ สาวนางก็แบบยามเลี้ยงสาวนางก็ยากอยู่ เพราะว่าสาวนางบ่มีดินเลี้ยง สิได้หอมเอาเฟืองให้มันกินแบบตลอดเลยแหละพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย แบบยามแล้งกะผูก ยามปล่อยกะผูก นี่ถือว่าสิได้ผูกตลอดแหละสาวนาง แบบยามฝนเฮากะผูก ยามดำไฮ่ดำนา บัดยามปล่อยแบบซี้อีกก็ได้ผูก คันต่อไปแบบว่าเขาให้ผูกนี่ สาวนางก็เลยสิได้ผูกไว้ตลอดแหละ เฮ้ย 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 โอ้ แบ้ เฮ้ย คันปล่อยแล้วกะบ่ได้เห็นในท่งไฮ่ท่งนากะได้ ไปหากะได้ จักไปอยู่แจใด กะปล่อยลงไปแล้วบ่เห็น เฮ้ย นางสิเฮ็ดจั่งใด เฮ้ย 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 น้ำเกลือสาวนางก็เอาให้กินแหละพ่อแม่พี่น้อง มันหักคือบ่จักมา งัวคนอื่นเขาหั้นแบบค่ำมาแล้วก็มาเอง ค่ำมาแล้วก็มาเอง พ่อแม่พี่น้องไผฮู้จักวิธีว่าอยากให้งัวติดเฮือน คอมเมนต์บอกสาวนางแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย คอมเมนต์บอกแหน่ เฮ็ดแนวใดจั่งสิให้งัวแบบมาเอง หรือว่าแบบว่าให้มันติดเฮือนติดซานแบบซี้ สาวนางเอาเกลือให้เพิ่นกินแต่ละมื้อ ใส่น้ำก็ใส่ กินสดก็กิน แต่กะสาวนางค่ะ ความคิดของสาวนางบ่ว่าแต่ให้มาเฮือน แบบว่าเฮาไปหายามมื้อแลงมาให้เห็นในท่งไฮ่ท่งนากะยังดีพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไปหาในท่งนากะบ่เห็น คือสาวนางไปหาวานนี่ค่ะ เฮ้ย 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 ไปจนเมื่อย บ่มี กะแนวเพิ่นบ่อยากให้เห็นแล้วไปโลด ไปกะบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง งัวสาวนางค่ะ จักไปอยู่แจใดมุมใด เฮ้ย เฮ้ย บางมื้อก็แบบเข้าในบ้าน เฮ้ย แต่อันนี้บ่เข้าในบ้าน แบบจักไปอยู่ไสแหละกะบ่ฮู้ เฮ้ย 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 มาหัวเฮือนสาวนางแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าดอนนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย เบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง เฮ้ย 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 มาฮอดเฮือนแล้ว เฮ้ย นางสิผูกแม่ไว้ ปล่อยลูกมัน เฮ้ย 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 นางสิผูกเอาเฟืองให้เพิ่นกิน ไปกินน้ำเกลือในกระถางค่ะ โอ้ ผักสาวนางหมากเผ็ดกำลังติด พ่อแม่พี่น้อง กำลังปลูก มากะกินอยู่ อันน้ำเกลือหั้น หากบ่ติดเฮือน พ่อแม่พี่น้อง สาวนางสิเอาเฟืองให้เพิ่น <laughs> ผักสาวนาง เอ้า มีแตนอัน ปลูกหมากเผ็ดกะแดดยุบแล้วพ่อแม่พี่น้อง พู้น ปลูกใหม่ก็ได้ ยุบหมดแล้ว ผักนี่สาวนางเริ่มอันนั้นเบิดแล้วนี่ มันอันนั้นเลย มันเบิดแล้ว มันสิสุดเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวนางว่าสิเก็บขั้นส้มผักไปขายอีก ผักสลัดก็ได้ สาวนางไว้ซื้อหมากแตงมาปลูก ผักหอมนี่มันอันนั้นเลย เป็นดอกเบิดละ อยู่นี่กินเฟืองเจ้า ฮะ เฟืองก็ได้ ไปขอนำเพิ่น ขอเฮือนพ่อใหญ่บ้าน พ่อแม่พี่น้อง นางก็ได้ เอาเฟืองมาให้เพิ่น สาวนางสิไปขออีกจักสอบหนึ่งมา บ่ได้อันนั้น ปะ ไก่นี่ก็มาพักอยู่นี่เนาะ สาวนางเฮ็ดฮังบ่พักเลยมาพักอยู่พี้ ขนาดเจ้านี่พาลูกไปนะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะคลิปนี้สาวนางกะบ่มีหยังหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด สาวนางกะไปหางัวบ่เห็นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมา ก็เลย เอ้า มื้อนี้สาวนางก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยนำกัน ก็เลยมาเห็นนี่แหละ ไปหางัวกับพี่กับน้อง ก็เลยเห็นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ สาวนางไปแต่วานนี่ เช้านี่สาวนางก็ไป ตื่นมาสาวนางก็ไปโลดแต่เช้าๆ พุ้นแหละ สาวนางไปเมื่อยแล้วสาวนางกลับมา เพราะว่าพาวกับอีหล่าเพิ่นเลิกโรงเรียนมา ย้านเพิ่นบ่กล้าอยู่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เลยเพิ่นเลิกโรงเรียนกินข้าวกินน้ำแล้วหมู่มาอยู่นำเพิ่น สาวนางก็เลยไปอีกหางัวก็ได้ โอ้ย ไปแล้วก็เลยมาเห็นพร้อมกับพี่กับน้องนี่แหละ สาวนางก็ได้ ตั้งแต่วานนี่แหละ นี่แหละ กะแบบ กะเป็นห่วงแบบเสียดายแหละพ่อแม่พี่น้อง กะย้านมันเสีย กะย้านมันเป็นหั่นเป็นนี่ ย้านไปเข้าสวนอ้อยสวนมันเขา สาวนางกะแบบตกมกตกใจแน่แหละ คันงัวบ่มาเฮือนกะเนาะ แบบไปหาบ่เห็น สาวนางกะเลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้กะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะได้ กะบ่มีหยังหลาย กะมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สาวนางหางัวบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง กะเลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ่ายว่าไปหานำกันกับสาวนาง กะเลยไปกับสาวนางกับพี่กับน้องเบิดทุกๆ ท่านเนาะ กับ FC หลายๆ ท่านเนาะ กะเลยมาเห็นจ้ะงัวมื้อนี้ สาวนางกะดีใจพ่อแม่พี่น้อง เอ้า ช่างขอขอบมกขอบใจเด้อ ผู้มาเข้ารับชมติดตามคลิปของสาวนาง กะฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนาง ให้สาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบมกขอบใจทาง FC หลายๆ ท่านที่เข้ารับชมติดตามคลิปของสาวนาง สาวนางก็ขอขอบใจเด้อ ตัวใดสาวนางเว้าผิด สาวนางก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวนางก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าสาวนางสิไปทางใดมาทางใด สาวนางสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า คลิปนี้สาวนางก็สิลาไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี